เนื้อเสืองามพี่น้อง แผ่นใหญ่ๆเลย แจ่วนี่ข้นๆนะพี่น้อง ตับพันมะระเลย แจ่วข้นๆ แจ่วเพี้ยเฮา ผักกาดหิน ลาวชาแนลนั่นแหละพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินซอยจุ๊พี่น้อง จุ๊เสือพี่น้อง เสือล้อมตับพี่น้อง มาแซ่บๆ อู้ย ผักมาเป็นสวนเลยพี่น้อง มะระขี้นก บักแตง บักถั่วพี่น้อง ผักหอมป้อมแหน่ ผักหอมชี โอ้ หลายพี่น้อง ผักกาดหินนำ โหระพา ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผม มาพี่น้องมา อุ้ย แจ่วเพี้ยข้นๆพี่น้อง แจ่วขี้เพี้ยขมอ่ำลำเลย ไว้ลูกโดดมากับนำพี่น้องมา แซ่บๆนำบ่าวบ้านนาพี่น้อง จัดเป็นเนื้อเสือพี่น้อง เอาตอนนี้ เนื้อเสืองามพี่น้อง แผ่นใหญ่ๆเลย ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆคือเก่า อุ้ย แจ่วนี่ข้นๆนะพี่น้อง แซ่บคักครับ มันพี่น้องเนื้อเสือ ตับสดๆแผ่นใหญ่พี่น้อง ตุ้ยกับแจ่วเพี้ยข้นๆนี่ โอ้ย ขมอ่ำลำเลย แซ่บคักครับ ตับหวานจ่วยๆเลย โหระพางามเลย จุแรกของปี 67 พี่น้อง มาแซ่บๆ บ่าวบ้านนาพี่น้อง เบิ่ง ตับพันมะระเลย คุยหน้าพี่น้อง แจ่วข้นๆ แจ่วเพี้ยเฮา แซ่บหลายพี่น้อง ผักกาดหิน ลาวซะแนวนั้นเลยพี่น้อง เสือร้องไห้ แจ่วข้นๆ โอ้ พี่น้อง มันพี่น้อง เนื้อเสือ ได้ผ้าขี้ริ้วขาว ผ้าขี้ริ้วดำบ่ได้ ลงกับตับเลยพี่น้อง ซดเอาพี่น้องจั่งคัก เนื้อเสือเนี่ย เสือเนี่ยตับนำ สูตรซดจั่งสะใจพี่น้อง คำโปมๆ เลยยังแซ่บพี่น้อง ดีดเข้าตาน้ำอะไร จุแรกของปีพี่น้อง ตลาดมากินแบบละ เพราะตอนไหนมาจุ <laughs> แซ่บๆพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้ไงพี่น้อง เอิกบักพร้าวพี่น้อง เนื้อเสือ โอ้ย มันแซ่บ แจ่วขี้เพี้ยข้นๆ แซ่บหอมๆเลย เด็ดคักพี่น้อง ใส่กับมะระขี้นก ขมลำเข้ากัน หวานจ้วยๆ แล้วตับ ตอนมัน 4 คูณ 4 พี่น้อง 6 คูณ 6 บ่จัก เต็มปากเต็มคำดีครับ แจ่วขม ขมแซ่บคักพี่น้อง หอมเพี้ย ขมอ่ำหล่ำ ใส่บีนำพี่น้อง ขมแซ่บ ตับผ้าขี้ริ้ว สูตรสดพี่น้อง สูตรบ่าวบ้านนา แซ่บๆ รสจี๊ดจ๊าดคัก แซ่บ ซดเลยพี่น้อง ตับก็หวานดี เอิกบักพร้าวก็มันๆ พี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง เนื้อสดๆ มัน ใส่กับผักกาดหินบ้านเฮา กินสดๆ มันแซ่บพี่น้อง แจ่วต้องขมๆ กินกับผักหลายแซ่บแฮง แซ่บคักครับ สะใจหลาย แซ่บคักอีหลีพี่น้อง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยสำหรับผู้บ่กินดิบนำครับ เป็นงามๆพี่น้อง เสือกับสไบนางขาว สุดยอดแฮง ขมอ่ำลำ แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บบ่ค่อยเลยครับ เมนูจุ๊เสือ เสือล้อมตับพี่น้อง ได้เนื้อเสือมากับตับสดพี่น้อง กับผ้าขี้ริ้วขาวมา ใส่กับแจ่วเพี้ยบีสดแซ่บๆพี่น้อง ขมๆ จัดเป็นเมนูซอยจุ๊มาฝากพี่ตอนน้องครับผม แซ่บๆนำกันครับผม เป็นซอยจุ๊แรกของปี 67 พี่น้อง แซ่บๆ เอาก่อนจากลาก็คือเอาครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel พี่น้อง ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบพระคุณที่คอยสนับสนุนพี่น้อง เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวบ้านนาจะขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ